คนบนโลกของคุณไม่สามารถรู้เจตจำนงของกันและกันได้ เวลาที่พวกเขาลงมือทำอะไร ถ้าเป็นที่นี่ เวลาที่คุณคิดสิ่งใด ประสงค์สิ่งใด เราไม่สามารถปิดบังกันได้ แต่บนโลกของคุณ สิ่งที่เห็นอาจเป็นเหมือนการแสดงความรักต่อกัน เช่น การทำบุญทำทาน บริจาคทรัพย์เพื่อสร้างวัดวาอารามต่างๆ มากมาย แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่พวกเขาทำผมกลับเรียกมันว่าการแลกเปลี่ยนมากกว่า ปริมาณการปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านบวกจึงน้อยมาก หรือก็แทบจะไม่มีเลย มีนพูด การแลกเปลี่ยนยังไงครับ ผมไม่เข้าใจ ผมถาม การจะได้คลื่นความถี่ด้านบวกนั้น มันจะต้องทำผ่านจิตสำนึก ที่ทำแบบไม่มีวัตถุประสงค์อื่นใดแอบแฝง เช่น การให้สิ่งของกับใครสักคน จะต้องเป็นการให้ที่บริสุทธิ์ใจ จะต้องให้ด้วยความปรารถนาให้ผู้ได้รับมีความสุข ไม่ใช่ให้ด้วยความปรารถนาให้ตัวเอง มีความสุขหรือได้ผลบุญได้ขึ้นสวรรค์ ถึงแม้ว่าผลที่ออกมาจะเป็นการกระทำความดีเหมือนกัน แต่ทั้งหมดกลับกลายเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของตนเอง ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากการแลกเปลี่ยน เขาหยุดพูดเมื่อเห็นนาภาเดินมา อาหารเช้าพร้อมแล้วค่ะ เราไปทานอาหารเช้ากันก่อนดีกว่าครับ แล้วค่อยคุยกันต่อบนโต๊ะอาหาร มีนเชิญชวน ผมกับมีนจึงปฏิบัติตามการเชิญชวนของนาภาทันที ที่จริงเราได้กินอาหารมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เมื่อเข้าไปถึงโต๊ะอาหาร ก็พบว่านาภาได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว วินาทีแรกที่ผมเห็น ผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นอาหารสไตล์ฝรั่ง จะต่างกันก็แค่ ไม่มีส่วนใดเลยที่ประกอบจากเนื้อสัตว์ ในจานใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางโต๊ะ ประกอบด้วยหัวมันชนิดต่างๆ ที่เผาจนสุก และที่มาของกลิ่นหอมนั้น คือซุปข้นๆ ที่มีส่วนผสมของชีส โดยเธอตักใส่ถ้วยพร้อมกินได้ทันที เชิญนั่งค่ะ นาภาเชิญ นาภาเป็นคนที่ทำซุปนี้ได้อร่อยที่สุดในโลกคู่ขนานเลยนะครับ อยากให้คุณได้ลองชิม มีนกล่าวชมนาภาต่อหน้าเธอ โอ้โห พูดอย่างนี้ฉันก็เขินแย่สิคะ นาภาพูด ลองชิมดูก่อนค่ะ อาจจะไม่ถูกปากก็ได้ เธอพูดออกตัว ผมลองชิมซุปตามคำเชิญของเธอ วินาทีแรกที่ลิ้นสัมผัสกับมัน ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับซุปครีมข้นของชาวยุโรป แต่ไม่มีส่วนผสมของครีมเลย ที่มันข้นขุ่น เพราะมีใบสมุนไพรหลายชนิดที่ถูกป่นเป็นผงผสมอยู่ จึงทำให้มีกลิ่นและรสชาติที่อร่อยอย่างที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน มีความหอม มัน เค็ม กลมกล่อมของเนย และที่สำคัญคือ มันมีวัตถุนุ่มๆหยุ่นๆ เวลาเคี้ยวจึงได้ความรู้สึกกรุบๆนุ่มๆผสมอยู่ ที่กรุบๆนุ่มๆนี่คืออะไรครับ ผมถาม มันเป็นเห็ดชนิดหนึ่งค่ะ มีลักษณะกลมรีขนาดใหญ่ หนึ่งดอกกินได้หลายคนเลย เห็ดนี้เราต้องเก็บตอนที่มันยังฝังอยู่ใต้ดินค่ะ ถ้าปล่อยให้มันโผล่พ้นดินเมื่อไหร่ เนื้อของมันจะเหนียวเกินไป และรสชาติก็จะไม่ดี ดังนั้นการเก็บเห็ดชนิดนี้จึงยากมากค่ะ สามีของฉัน เขาเป็นคนหนึ่งที่เก็บเจ้าเห็ดนี้ได้เก่งที่สุดในโลกคู่ขนานเลย นาพาชมกับ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ผมแค่จำตำแหน่งที่เคยบอกไว้ และคำนวณวันเวลาที่มันจะออกในรอบถัดไปว่า คือเมื่อไหร่ ผมก็กลับไปเก็บมันอีกครั้งเท่านั้น แต่มันยากตรงที่เห็ดพวกนี้ไม่มีฤดูกาลออก คือมันสามารถออกได้ทั้งปี แต่ละต้นมีรอบของมัน อายุหนึ่งรอบประมาณ4 เดือน สิ่งที่ผมต้องทำคือจำให้ได้ว่าตำแหน่งไหนที่มันเคยออกไปแล้ว ผมก็จะกลับไปเก็บมันอีกครั้งใน4 เดือนข้างหน้าเท่านั้นเองครับ มีนอธิบายหลักการ โอ้ ผมว่ามันก็ยากอยู่ดีละครับ ผมพูด ผมจะใช้วิธีทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนั้นครับ จำอย่างเดียวก็ไม่ไหวเหมือนกัน มีนเผยเคล็ดลับ อาหารเช้ามื้อนี้เป็นอาหารที่พิเศษที่สุดจริงๆ แต่ระหว่างที่ผมกินอาหารอยู่นั้น ผมก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ เพราะผมยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟัน ที่จริงแล้วยังไม่ได้อาบน้ำแต่เมื่อวานด้วยซ้ำ ผมเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าผมยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลย ผมพูดออกกลางโต๊ะอาหาร แปรงฟันเหรอครับ แปรงเพื่ออะไรครับ มีนตอบแบบงงๆ ผมนึกในใจว่า อย่าบอกนะ ว่าพวกคุณไม่แปรงฟันกัน แต่ก็ลองถามย้ำอีกครั้ง เพื่อจะสื่อสารกันไม่เข้าใจ คือหมายถึงว่าทำความสะอาดฟันตอนเช้าและก่อนนอนนะครับ ผมอธิบาย พวกเราไม่เคยต้องทำความสะอาดฟันค่ะ นาพาเผย ฮะ ไม่แปรงฟันเหรอครับ อย่างนี้ก็สกปรกแย่สิครับ ผมถามต่ออีก สกปรกอย่างไรเหรอครับ มีนถามผมกลับ ผมหมายถึง พวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่อยู่ในปากเราตอนเช้า ซึ่งแบคทีเรียเหล่านี้ทำให้เรามีกลิ่นปาก และมันอาจทำให้เราเป็นโรคต่างๆในช่องปากได้ เช่นฟันผุ เหงือกอักเสบอะไรแบบนี้นะครับ พวกเราทั้งหมดอยู่ที่นี่ไม่ต้องแปรงฟันครับ เขาพูด